สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอ พระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เศียรโต เนื้อยานัตนะฮะสีน้ำตาล เป็นยุคแรกๆยุคต้นนะ รุ่นนี้ก็จะมีเกศาของหลวงปู่ทิมนะติดมาด้วยฮะ ก็เกศาเยอะแยะมากมายนะฮะเส้นเกศา ดูลักษณะของพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์ของพระยุคเก่าเป็นเขาเรียกพิมพ์เศียรโตนะของหลวงปู่ทิม ให้ดู เส้นเกศาหลวงปู่ทิมนะฮะ ระวังเส้นเกศาของท่านหลุดนะ จับดีๆ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าก็มีความคลาสสิกสวยงามนะฮะ เป็นพระที่หายาก ไม่ค่อยเจอในวงการสนาม พระรูปเหมือนหลวงปู่ทิมพิมพ์เศียรโตนี้เป็นพิมพ์ที่ คุณสายแก้วสว่าง ไวยาวัจกรศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมนะเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ขึ้นมา แกะมาจากหินมีดโกนนะฮะก็ รุ่นแรกๆก็จะมีขนาดเท่ากล่องไม้ขีดนะฮะ รุ่นหลังมาก็จะมี เล็กลง สร้างจากต้นขัดตามอนนะผสมผงพาย ดีทาง เมตตาแล้วก็คงกระพันชาตรีเป็นหลักนะ เพราะว่าสมัยก่อนเขาบอกว่ามีเรื่องกันบ่อย แถวแถวจังหวัด ระยองนะก็ มีนักเลงก็ ตีรันฟันแทงกันเขาก็เลยสร้างพระเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรี แต่ได้พุทธคุณของหลวงปู่ทิมนะแล้วก็ผงพาย ใครที่ได้พระ ที่มี เกศาหลวงปู่ทิมนี่ก็นับว่าเป็นวาสนานะ ก็ให้อาราธนา ท่านขึ้นคอแล้วก็ มีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ บอกกล่าวหลวงปู่ทิมได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตาค้าขายเรื่องขอให้ประสบความสำเร็จใน การงานการขอต่างๆนะฮะไปติดต่อ ธุรกิจราชการนะฮะ หรือเมตตาค้าขาย บารมีของหลวงปู่ทิมอยู่เต็มนะฮะ พิมพ์นี้ก็เป็นที่นิยมเล่นหานะฮะ พิมพ์เศียรโตที่เห็นก็จะสร้างครั้งละ 1-2 ครก ได้ประมาณทัก 20-30 องค์ 40 องค์นะฮะแล้วก็ ออกมาวางให้บูชาในสมัยนั้นองค์ละ 20 บาท เท่ากับขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะฮะ เด็กหนุ่มลูกหลานแถว วัดหลวงปู่ทิมก็อยากได้แต่ไม่มีเงิน บูชาจากตู้ก็เลยถอดพิมพ์ นำมาใช้ทำกันเอง และโดยไปขอ ผงจากหลวงปู่ทิมมากดพิมพ์ได้ 10-20 องค์นะฮะ แล้วไปขอให้หลวงปู่ทิมเสก เมื่อท่านเสกสำเร็จท่านก็ออกมาให้นะ ก็เป็นเรื่องเล่า แต่ว่า ให้ดูลักษณะของพิมพ์พระนะฮะก็ พิมพ์พระของพิมพ์เศียรโตยุคต้นนะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็อย่างนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ ยุคปลายๆนะฮะก็จะมี ผง แล้วก็อะไรนะผงพรายกุมารแล้วก็ เริ่มเสกเรื่องเมตตาค้าขายด้วยนะฮะก็ เป็นมีเนื้อบอลนะฮะด้านหลังก็จะมีฝังพลอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่นี้ก็วิเศษสุดแล้วหายาก เรื่องราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะก็ แล้วแต่ คน ศึกษาสะสมนะฮะ เผื่อเป็นแนวทาง เจอพระ หลวงปู่ทิมแล้ว อาจจะไม่รู้จักนะก็เลยผ่านไป ก็เผื่อเป็น ข้อมูลในการศึกษาสะสมนะ ก็ พุทธคุณดีครบ ครอบจักรวาลนะหลวงปู่ทิม ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้ ให้ศึกษากันดูนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL ฮะอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ